รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทำอะไรผิดอ่ะ
ความจริงนี่ต้องเอากฎหมายมาพูดก่อนเขาผิดอะไร
ผู้รับจ้างเนี่ยไม่ได้เข้าดำเนินการตามสัญญา ตามไปก็ไม่เข้ามา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวนะครับ เป็นประจำทุกวันอาทิตย์ 4 ทุ่มครึ่งนะครับ อยู่กับผมสัตคุณตันทวีวิวัฒน์และคุณชนทิชารอดกันภัยครับ
ตัวจริงสนามข่าวสัปดาห์นี้จะพาลงพื้นที่ไปติดตามเบื้องหลังนะคะถึงสาเหตุของความเชื่อความงมงายที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิหลังจากที่เป็นข่าวโด่งดังยกใหญ่เลยนะคะที่มีความเชื่อเกี่ยวกับลัทธิพระบิดาโจเซฟวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าทำไมคนเนี่ยถึงหลงเชื่อกันได้ง่ายแล้วก็ไม่ใช่แค่คนสองคนนะคะแต่ว่าอยู่กันเป็นสังคมแล้วก็มีหลายคนมากที่เชื่อค่ะ
ใช่ครับแล้วก็หลังจากกรณีที่เข้าไปบุกค้นตรวจแล้วก็จับกุมนะครับในส่วนของตัวพระบิดาเองเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมามีรายงานข่าวเหมือนกันนะครับว่าจะไปตั้งสำนักใหม่ในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งแน่นอนทั้งในส่วนของจังหวัดเองทั้งในส่วนของตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าจับตาแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดนะครับ
การเกิดขึ้นของลัทธิแปลกๆไม่ใช่เรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะคะที่ผ่านมาเราก็จะเห็นลัทธิแปลกๆเกิดขึ้นมากมายอย่างเช่นลัทธิโยเรแล้วก็ลัทธิกิโยตินนะคะที่ก่อนหน้านี้เป็นข่าวครึกโครมขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะวันนี้หลังจากที่ดิฉันได้ลงพื้นที่มาติดตามให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะเราพบว่าในพื้นที่ของเหล่าสาวกพระบิดาโจเซฟเนี่ยเขาอยู่กันเป็นแบบสังคมเป็น community อยู่กันเป็นชุมชนเลยนะแล้วเขาก็มีวิถีชีวิตที่เป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไปนี่แหละแต่จุดศูนย์รวมจิตใจของเขาก็คือการกินสิ่งปฏิกูลของพระบิดาลงสนามพร้อมกันค่ะ ก่อนการถูกปิดกั้นพื้นที่สำนักพระบิดาโจเซฟของทวีนันรา เราเดินทางเข้ามาค้นหาความจริงว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งเชื่อศรัทธาและเลือกจะกินสิ่งปฏิกูลต่างๆของชายเฒ่าคนนี้ สำนักพระบิดาโจเซฟอยู่ในอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิพื้นที่ที่ถูกปกคลุมด้วยต้นไม้สูงห่างจากถนนใหญ่ราว500 เมตร แต่ใครจะคิดว่าเมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่มีหมู่บ้านเล็กๆอยู่กลางใจป่าหลังจากที่ตัวจริงสนามข่าวเราลงพื้นที่สำรวจที่สำนักแห่งนี้นะคะเราพบว่าเหล่าลูกศิษย์ลูกหาของพระบิดาเนี่ยจะอยู่กันเป็นครอบครัวนะคะแต่ละครอบครัวก็มีหลายๆครอบครัวอยู่กันราว 40-50 คนจนทำให้ที่นี่นั้นกลายเป็น community หรือว่าสังคมสังคมหนึ่งก็จะอยู่อาศัยกันแบบเป็นกระท่อมแบบนี้ล่ะค่ะเป็นกระท่อมเป็นที่หลับที่นอนมีห้องน้ำและใครที่เสียชีวิตที่นี่นะคะก็จะเอาศพไว้ในโรงศพแบบนี้เพื่อนำเอาน้ำเหลืองเนี่ยไปใช้ในการทำพิธีต่างๆของพระบิดาค่ะบรรยากาศจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรกลับไม่สามารถเปลี่ยนความเชื่อความศรัทธาของลุงสมบูรณ์วัย 65 ปีที่มีต่อพระบิดามานานกว่า 20 ปีได้เขายังคงทำงานจักสานให้อาหารสัตว์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็พระบิดา <coughs> ปฏิบัติธรรมห่มเหลืองมาจากโน่นที่บ้านเกิดคือบ้านแจ้งตาดไซอำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ <coughs> ติดตามพระบิดามาเรื่อยๆแล้วก็ฟังธรรมมาแต่นู่นฟังธรรมฟังคำสอน ก็เกิดความศรัทธา <coughs> คือหาทางปฏิบัติ หาทางพ้นทุกข์มันไม่เจอ มีพระบิดาผู้เดียวที่จะสอนให้ความสว่างได้ ก็เคารพกราบไหว้พระบิดา พระบิดาก็สอน ให้ฝึกวิชาชีพ ให้ช่วยเหลือตนเอง ไม่ให้เกียจคร้าน ให้ละวางที่ใจ ไม่ได้วางที่กายนะ กายทำอยู่แต่ใจอย่าไปยึด ได้มาอย่าดีใจนะ เสียไปก็อย่าเสียใจแค่นั้น อายุ 65 ปี แต่เพียงว่า
คุณลุงเป็นลูกศิษย์ในอีกหลายๆคนที่เชื่อว่าการกินน้ำอมฤตจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
ถ้าสัตว์ <coughs> ออกจากนี่ถ้า สัตว์หมด
ขจัดโรคภัยได้
มันก็ไม่ขัดขืนเขา
เพราะการกินของเสียของร่างกายจะช่วยในเรื่องการปลงจิตสงบใจ
อนุญาตให้ทำ แล้วกินขี้ไคลกินใน <coughs> ที่ชาวโลกเขาว่าไอ้เยี่ยวนะมันไม่ใช่น้ำอมฤต ข้างในเป็นน้ำอมฤต คือออกจาก ปัสสาวะนี่แหละขั้นชาวพูดตามภาษาโลก ออกจากปัสสาวะแม้กระทั่งของตัวเองผมก็กิน เพื่อลดทิฏฐิในการปฏิบัติธรรม เยี่ยวของตัวเองเนี่ยบำรุงไตด้วยถ้าใครเป็นเนี่ย ปวดหลังปวดแอวเนี่ยก็กินอยู่เรื่อยๆมันก็จะหยุดเป็น หายทุกอย่างไม่มีเจ็บไม่ปวดทำงานก็ไม่เหนื่อย ไปทุกวันตั้งแต่มาอยู่นี่25 ปีเนี่ยไม่ได้หยุดทำงาน ก็ทำอยู่อย่างนี้
นอกเหนือจากการที่ลูกศิษย์กินสิ่งปฏิกูลของพระบิดายังพบศพผู้เสียชีวิตศพเหล่านี้เป็นศพของลูกศิษย์ที่เลื่อมใสและปฏิบัติอยู่ที่นี่จนเสียชีวิต โดยอ้างว่ารอทำพิธีขึ้นสวรรค์ ทุกๆศพจะไม่มีการฉีดฟอร์มาลีน แต่จะต่อสายสำหรับให้น้ำเหลืองไหลลงมา และเหล่าสาวกก็ยังเชื่อว่าสามารถนำมาประทินผิวและดื่มกินรักษาโรคได้ หนึ่งในศพที่พบเป็นศพเด็กอายุ1 ขวบป่วยเป็นโรคลูคีเมีย เมื่อพ่อแม่พามาหาพระบิดาก็ให้ลูกกินสิ่งปฏิกูลจนเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด ถังและบ่อเกลืออีกมากมายที่เราเห็นทั้งหมดถูกบรรจุสิ่งปฏิกูลของพระบิดาและของเน่าตายที่หมักเอาไว้รวมถึงหัวเลียงผาสัตว์ป่าสงวน เหล่าสาวกพระบิดายังผลิตสินค้าบริโภคออกวางจำหน่ายให้แก่ชาวบ้านในละแวกนั้น ทั้งขนมขบเคี้ยวถั่วทอดปลาหมึกแห้งน้ำพริกแมงดาที่ผลิตอย่างไม่ถูกสุขลักษณะ เราเชื่อว่าการผลิตสินค้ารวมถึงการเลี้ยงสัตว์ก็เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของคนที่อยู่ที่นี่ที่ทำเพื่อหาเลี้ยงชีพ
มีลูกหนูปะคะ
เราพยายามพูดคุยกับเหล่าสาวกที่อาศัยอยู่กับพระบิดา เราสังเกตเห็นว่าพวกเขาล้วนอยู่กันเป็นครอบครัวทั้งคนสูงวัยไปจนถึงลูกเด็กเล็กแดง จุดเริ่มต้นของการบุกตรวจสอบพระบิดาเริ่มขึ้นเมื่อมีหญิงสาวสีชมพูจังหวัดขอนแก่นร้องเรียนไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวสีว่าแม่ของเธอในวัย 80 ปีมีพฤติกรรมแปลกประหลาดไม่ยอมกลับบ้านนานนับปี
อันนี้พี่ชายที่เรา
หลังจากไปอยู่สำนักพระบิดาโดยอ้างว่าไปปฏิบัติธรรม
ที่อยู่ปัตตานี การที่เราไปกราบนะก็กราบ9 ครั้งเขาก็สอนเราเนาะเอาผู้หญิงเอาซ้ายทับขวาก็เหมือนเป็นข่าวนะทำแบบนั้นน่ะ พอกราบเสร็จ เราก็ถอยออกมา ที่นี่แม่เราก็คลานเข้าไปแบบตะหมอบตะผาคลานเข้าไป ก็อย่างเหมือนว่าสมมติพระบิดานั่งอย่างเราเนี่ยข้างๆเท้าแกเนี่ยจะมีบ่อเล็กๆไอ้เราก็ไม่รู้หรอกว่าตอนแรกเป็นบ่ออะไรเป็นบ่อที่ว่าเวลาเขาสูบบุหรี่จัดๆเขาจะถุยน้ำลายถุยอะไรลงมาตรงนี้นะเป็นบ่อเล็กๆแม่เราก็คลานเข้าไปแล้วก็เอาล้วงมาลูบหน้าอย่างเงี้ยลูบหน้า ไอ้เราก็ช็อกหมายความว่าเออทำไมแม่ทำอย่างนั้นแค่ช็อกนะ เราก็ ยื้อคอมาดูว่ามันมีอะไรมั่งเราก็เห็นน่ะเห็นเราก็ ทำใจไม่ได้แล้วแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรไม่กล้าถามไม่กล้าว่าเพราะว่าข้างหลังลูกศิษย์เขาเยอะเราก็ไม่กล้า ทีนี้มันก็มีอีกช็อตนึง ก็มีพระบิดา <laughs> ทำอย่างเงี้ย เนาะเราก็นั่งมองอยู่กับหลานสาวนั่งมองอยู่ ก็จะมีลูกศิษย์แกอีกคนนึงก็สะกิดแม่เราว่า เขาไปรับเอา ยายแล้วก็คลานเข้าไปก็ทำมือแบบเนี้ย ทำมือแบบเนี้ย พอได้เสร็จแล้วก็ทำแบบเนี้ย เหมือนมันจินน่ะ เราก็นั่งมองแล้วก็ช็อกกับเหตุการณ์ที่เราเจอว่าเออ ทำไมแม่เราต้องทำแบบนั้น แต่เราก็ไม่กล้า ส่งเสียงว่าแม่ ไม่กล้าถาม อะไรสักอย่างเราก็อึ้งแล้วก็เงียบ
ก็ไม่ได้มาลบหลู่แต่ก็
พระบิดายังหว่านล้อมลูกศิษย์ให้ต้องมาอาศัยในอาสมเพื่อที่ลูกศิษย์จะได้ขึ้นสวรรค์
พอปล่อยใจไปแล้วประมาณสัก อีก 2-3 วันจะถึง9 ค่ำอ่ะเนาะ คุณยายเตรียมตัวนะหลัง9 ค่ำแล้วจะไปรับกลับบ้านเด้อ ไม่ต้องมารับยายแล้วนะยายไม่กลับยายจะอยู่นี่ ยายเที่ยวไปเที่ยวมายายแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ได้ยายต้องเลือกเอาทางใดทางหนึ่งถ้ายายไม่เลือกพระบิดายายจะไม่ขึ้นสวรรค์ ยายไม่กลับหรอกคิดถึงก็มาหายายเอาเด้อยายไม่กลับแล้วแกพูดอย่างนี้ แกหมดห่วงแล้วแกไม่ห่วงอะไรแล้ว แล้วก็โมโหในใจกับลูกสาวว่าทำไมอ่ะทำไมกลับไปแล้วเป็นหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้ทำไมต้องเปลี่ยนมันมีอะไรดีอะไรโมโหกันเนาะโมโหตามโมโหมากเลย ทีนี้ก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วนะลูกแม่ไม่ยอมแล้วแม่เหนื่อยกับยายแล้วแม่สงสารยายด้วยเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เขาก็จะหลอก คนส่วนใหญ่คือป่วยทางจิต ที่สังเกตและหลายๆคน นะ และคนพวกนี้ไม่มีที่พึ่ง และก็จะหลอกคนแก่คือพอมีคนแก่ แล้วก็จะมีคนป่วยทางจิตเวช และคนแก่ก็จะดึง ลูกหลาน ให้เข้ามาเชื่อต่อมันเป็นแบบนี้ ซึ่งคนแก่ส่วนมากอ่ะ ไม่มีที่พึ่ง ใครว่าอะไรดี ก็ดีแล้วก็คอยตามเพราะเขาเรียกว่าอุปทานหมู่ครับ เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยยิ่งใหญ่ฝ่าพระพุทธเจ้าเขายิ่งใหญ่ฝ่าคริสต์เขาคือคนสร้างโลกผมถามเขาว่าแรกว่า เอาเมื่อก่อนคุณบวชแล้วคุณสึกทำไม เขาบอกว่าศาสนาพุทธเราเนี่ยมันได้สิ้นสุดลงไปแล้วก็สิ้นสุดตอนที่เขา สึกไงและเขาคือบิดา คนใหม่ ที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา
ในโลกของเรายังมีลัทธิไซแอนโทโลจีความเชื่อที่ว่าร่างกายมนุษย์ทุกคนแท้จริงแล้วมีวิญญาณของมนุษย์ต่างดาวอาศัยอยู่ในร่างกาย ดังนั้นจึงสามารถปลดแอกร่างวิญญาณนี้ได้ เป็นการสอนให้คนฝึกจิตใจมุ่งเน้นให้สมาชิกรื้อฟื้นความรู้สึกเจ็บปวดและโศกเศร้า จากเหตุการณ์ในอดีตผ่านการบำบัดจิตผสมผสานกับวิทยาศาสตร์ประยุกต์ ลัทธิโอมชินริเกียวในญี่ปุ่นเป็นการหยิบเอาแนวคิดของฮินดู พุทธ และคริสต์มาผสมผสานเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าถึง เป็นการรวมตัวของคนหนุ่มสาวที่มีการศึกษาสูงจากวิชาชีพสำคัญจำนวนหลายหมื่นคนทั่วญี่ปุ่นให้เข้ามาเป็นสาวก เจ้าลัทธิคืออาซาฮาระหรือชิซุโอะ มิโซโมโตะที่อ้างว่าสงครามโลกครั้งที่ 3 จะเกิดขึ้นวันสิ้นโลกจะมาถึงในไม่ช้า และเขาจะเป็นผู้นำพาสาวกทั้งหลายไปสู่การปลดปล่อย หลังจากก่อตั้งลัทธิอีก 9 ปีต่อมาเกิดเหตุสังหารครอบครัวทนายความเพราะไปวิพากษ์ลัทธิโอมชินริเกียวจึงกลายเป็นการจุดชนวนให้รัฐบาลญี่ปุ่นเริ่มเฝ้าระวังความเคลื่อนไหว โดยพบการติดต่อซื้ออาวุธเฮลิคอปเตอร์จากรัสเซียพร้อมทั้งตั้งหัวหน้าหน่วยพัฒนาอาวุธเคมีและอาวุธเชื้อโรคเพื่อก่อเหตุร้ายแรงอีกอย่างน้อย2 ครั้ง โดยเฉพาะเหตุการณ์ปล่อยก๊าซซารินในรถไฟใต้ดินกรุงโตเกียวพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์ 13 คนและบาดเจ็บอีกกว่า 6,200 คน สุดท้ายเจ้าลัทธิพร้อมสาวกรวม 7 คนถูกประหารชีวิต แต่หากเป็นลัทธิในไทยก็มีลัทธิเล่นกามเสพเมถุนของพระวัดป่าเนื้อนาบุญเผยแพร่คำสอนแตกต่างไปจากหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา ทั้งการเปิดเพลงเสียงดังร้องรำทำเพลงการสอนให้ดำน้ำฝึกจิตและการมีเพศสัมพันธ์ขณะปฏิบัติธรรม และยังมีอดีตพระธรรมกรในจังหวัดหนองบัวลำพูใช้เครื่องกิโยตินบั่นคอตัวเองขาดจากลำตัวภายในสำนักสงฆ์เนื่องจากมีความเชื่อที่ว่าเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา นักวิชาการอิสระด้านศาสนาวิทยาอธิบายให้เราฟังว่า หลายศาสนาของโลกล้วนแล้วแต่ก่อกำเนิดขึ้นจากลัทธิทั้งสิ้น ลัทธิไหนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะยังคงอยู่ในสังคมกลายเป็นศาสนาวัฒนธรรมอันดีงาม แต่การกินฉี่แม้จะอยู่ในหลายๆลัทธิแต่คนก็จะบริโภคในยามจำเป็น หรืออยู่ในตำรับการรักษาโรคเท่านั้น
ผมบอกเลยนะปกติอย่างเรื่องการกินฉี่มีไหมในโลกปัจจุบันในยุค ไอการ consumption urine เนี่ย ในบริบทปัจจุบันเนี่ยมันมีไหมมันก็มี แต่มันมีอยู่3บริบทหลักๆบริบทแรกคือการเอาตัวรอดในภาวะคับขันอันนี้อยู่ใน guidebook กองทหารสหรัฐเลยนะว่าต้องกินฉี่เพื่อเอาตัวรอดเช่นคุณอยู่ตามทะเลทรายคุณหลงป่าคุณอะไรเงี้ยคุณไม่มั่นใจในแหล่งน้ำตรงนั้นหรือมันไม่มีแหล่งน้ำให้กินอ่ะ อันนี้ในคู่มือ SAS ก็ระบุไว้ชัดว่ากินฉี่นั่นคือทางออกนั่นคือทางออกในเรื่องการคับขัน 2 ว่าในเรื่องของ folk medicine ยาพื้นบ้าน ซึ่งไม่เถียงว่าสมัยก่อนโบราณโบราณเนี่ยหรือที่ที่มันห่างไกลธุรกันดาร remote area ทั้งหลายเนี่ยใช้ฉี่วัว ฉี่เด็กหรือฉี่อูฐในบางพื้นที่มาดองกับสมุนไพรบางอย่าง เพื่อให้ได้ยาตำรับโบราณยาพื้นบ้านที่เขาต้องการนั่นคือประการที่2แต่ยาพื้นบ้านนะคุณไม่ใช่อาหารเสริมกินพร่ำเพรื่อหรือทาเล่นส่วนประการสุดท้ายเลยก็คือ sexual practice ก็คือว่าในเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่แม่ง arousing จากการกินปัสสาวะจากการโดนปัสสาวะราดตัว ไม่ว่าทั้งของตัวเองและของผู้อื่นดังนั้นในโลกบริบทปัจจุบันเนี่ยการ consume urine หรือการบริโภคปัสสาวะแม่งมีอยู่แค่3บริบทเท่านั้นแหละในปัจจุบันเนี่ย แล้วผมถามไอ้ลัทธิบ้ามันนั่น มันบริบทไหนอะ ถึงก็ต้องกินขี้คงขี้ไคลถึงก็ต้องกินอะไรสารพัดอะ คือคุณจะมาอ้างว่าคุณเป็นบริบท2ผมว่าไม่ใช่เพราะคุณกินพร่ำเพรื่อ คุณต้องไปดูบริบทเมื่อ 2-3 พันปีก่อนคนอียิปต์โบราณชาวโรมันหรือแม้กระทั่งคนในอียิปต์โบราณคนในอินเดียโบราณเขากินฉี่กันยังไงเขากินเหมือนประดุจดั่งมันคือยาปฏิชีวนะกินเท่าที่จำเป็นมาหายแล้วก็หยุดแต่คุณนี่เล่นหมักเป็นบ่อเกิดเต็มบ้านไว้พร่ำเพรื่อแล้วคุณจะไปอ้างอียิปต์โบราณเหรอคุณจะไปอ้างอินเดียโบราณเหรอเขาไม่ได้ทำจนหนอนยัวเยี้ยแบบคุณเนี่ยอย่าไปเอาหลักการโบราณมาอ้างแล้วทุกวันนี้เรามี ยาปฏิชีวนะที่มัน ทันสมัยมากพอแล้วเราจึงไม่จำเป็นต้องใช้ของพวกนี้อีกแล้วอะ
สาเหตุที่ทำให้คนหลงเชื่อลัทธิแปลกๆไม่เป็นไปตามครรลองคองธรรม อาจารย์จตุรงค์มองว่าเป็นเพราะความโลภความอยากได้อยากมีของคน อยากที่จะขึ้นสวรรค์อยากจะพ้นทุกข์แบบทางลัด
ถ้าคุณยังอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่สิ้นสุดศาสนาเดิมไม่ตอบโจทย์คุณอยากได้อะไรมากกว่านั้น คุณก็จะไปเจอของอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเพลาๆซะมั่งความอยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะพออยากปุ๊บก็ให้กินขี้ยังต้องกินอ่ะเขาไปกินขี้ไคลก็ต้องกิน เพราะอยากไปสวรรค์เพราะอยากนั่นเพราะอยากนี่ อยากแข็งแรงอยากอายุยืน เพราะความอยากของพวกมึงทั้งนั้นทำให้พวกมึงต้องมาอยู่ในสภาพอย่างนี้ต้องมานั่งกินขี้เขากินเยี่ยวเขาอะ ถ้ามึงไม่อยากกันซะบ้างอะ มันจะมาอยู่ในสภาพแบบนี้ไหมล่ะลดมั่งเหอะความอยากอะอยากไปนิพพานอยากไปสวรรค์ อยากอายุวัฒนะอยากนั่นอยากนี่ก็อยากทั้งนั้นเลยต้องไป โง่งมกินขี้เขาไง
นักวิชาการอิสระด้านศาสนาวิทยายังอธิบายอีกว่าจริงๆแล้วศาสนาในโลกเราทุกศาสนาไม่ว่าจะพุทธคริสต์อิสลามหรือศาสนาอื่นๆล้วนแล้วแต่มีหลักธรรมคำสอนให้พ้นทุกข์ปล่อยวางทั้งสิ้น แต่เราไม่นำมาปฏิบัติตามปล่อยตัวปล่อยใจเชื่อคำสอนผิดๆจากคนที่หวังเอาประโยชน์ใส่ตน ทำให้กลายเป็นช่องว่างของการเกิดลัทธิแปลกๆผิดแผกจากธรรมชาติ
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าจะพาไปติดตามอีกหนึ่งความคืบหน้าคือคดีมหากาพย์เสาไฟกินรีแล้วก็มีความเชื่อมโยงไปถึงการสร้างซุ้มสะพานลอยที่ตำบลราชาเทวะด้วยแล้วกลับมาค่ะ
หน่วยงานต่างๆพอคิดว่าตัวเอง มีงบประมาณมีเงินการจัดเก็บกิจกรรมทางการค้าหรือธุรกิจที่เกิดขึ้นในท้องที่ตัวเองเนี่ยก็คิดว่าเป็นสิทธิ์เป็นอำนาจของตัวเองที่จะใช้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเอาเงินไปดูแลเรื่องมลภาวะทางอากาศมลภาวะในน้ำบางทีมันอาจจะเกิดประโยชน์ตรงใจตรงความต้องการของประชาชนมากกว่า
ต้องถามว่าในเรื่องท้องถิ่นมีเยอะมากโดยเฉพาะประเด็นที่ถูกกล่าวหาคือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง คือการใช้อำนาจหน้าที่ในการจัดซื้อจัดจ้างก็คือการกำหนดเงื่อนไข TOR เพื่อไปเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้รับจ้างบางรายนะครับในต่างจังหวัดนี่มีเรื่องการหัวกันเยอะมาก